สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ ดี Channel คลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของนักเตะสายเลือดไทยที่ไปค้าแข้งยังต่างแดนว่าในสัปดาห์นี้พวกเขาทำผลงานไปอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันก่อน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีศึกเจลีกวันนัดที่สี่ของฤดูกาลโดยเป็นเกมระหว่างคอนเรซัปโปโรทีมของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเปิดรังซัปโปโรโดมสองนัดติดต่อกันต้อนรับการมาเยือนของมาชิดะเซเวียทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาโดยในเกมนี้เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติมีชื่อออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมก่อนพักเบรกมาช่วยทีมชาติไทยซึ่งทีมคอนเรซัปโปโรนั้นนอกจากจะต้องการสามคะแนนแรกของฤดูกาลนี้แล้วยังต้องการทำประตูคู่แข่งให้ได้ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติด้วยส่วนทีมเยือนอย่างทางด้านของมาชิดะเซเวียต้องการสานต่อฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่ยังไม่แพ้ใครและยึดจ่าฝูงของหัวตารางในสัปดาห์นี้ทำให้เกมนี้นั้นเป็นเกมสำคัญต่อทั้งสองทีมเป็นอย่างมากโดยในเกมนี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านที่เหมือนจะเริ่มต้นที่ดีกว่าและมีโอกาสยิงตรงกรอบไปก่อนจากจังหวะยิงของไดกิซึกะในนาทีที่สิบ หลังผ่าน สิบ นาทีแรกของเกมกลายเป็นทีมเยือนที่เป็นฝ่ายได้โอกาสลุ้นขึ้นนำจากจังหวะยิงเข้าข้างหน้าต่างของกองหน้าเกาหลีใต้อย่างทางด้านของโอเซฮุนในนาทีที่ ยี่สิบเก้า และจังหวะยิงของยูฮิราคาวะแต่ไปติดจังหวะกระโดดบล็อกของเซียบาบะในนาทีที่ สามสิบแปดทำให้ครึ่งแรกจบกันโดยที่ยังไม่มีฝ่ายใดทำสกอร์ได้แต่หลังจากกลับมาลงเล่นในครึ่งเวลาหลังก็เป็นทางด้านของทีมน้องใหม่อย่างทางด้านของมาดาเซเวียที่ออกนำไปก่อนจากจังหวะที่โอเซฮุนมงตั้งมาที่หน้าประตูก่อนที่เป็นทางด้านของโซตะฟูจิโอะจะพักอกลงมาวอลเล่ด้วยซ้ายช่วยให้ทีมออกนำไปก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ ห้าสิบสาม ก่อนที่จะมีสกอร์หนีห่างเป็นศูนย์ประตูต่อสองจากจังหวะเตะมุมที่เปิดให้ทางด้านของจามิกาโยสะบัดไปที่เสาไกลให้กับอิบราฮิมเดเซวิชโขกโล่งๆเสยคาประตูเข้าไปในนาทีที่ หกสิบหกหลังจากตกไปฝ่ายตามหลังถึงสองประตูทำให้เจ้าบ้านต้องเดินหน้าโหมบุกเต็มที่และมีจังหวะยิงอย่างต่อเนื่องก่อนจะมาได้ประตูตีตื้นในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสี่ จากทางด้านของโคสเกะฮาระดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ช่วยให้เจ้าบ้านยังมีความหวังให้มีแต้มก่อนพักเบรกแต่สุดท้ายเจ้าบ้านคอนสะก็ไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้ทำให้พ่ายคารังไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองและส่งน้องใหม่อย่างมาชิดะเซเวียทะยานขึ้นจ่าฝูงของตารางจากผลงานชนะสามเสมอหนึ่งส่วนเจ้าบ้านนั้นร่วงลงไปรั้งบ๊วยของตารางหลังออกสตาร์ทสี่นัดแพ้สามเสมอหนึ่งยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้และกลายเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่เทียบเท่ากับปี สองพันสิบสอง เลยทีเดียวซึ่งปีนั้นจบลงที่คอนเซซัปโปโรล่วงตกชั้นในฐานะบ๊วยอีกด้วยส่วนผลงานของแนวรุกทีมชาติไทยอย่างสุภโชคสารชาติแม้จะยืนตัวจริงครบ เก้าสิบ นาทีเต็มแต่เกมนี้ก็ไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับแนวรับทีมเยือนได้ มีเพียงจังหวะยิงติดบล็อกไปเพียงหนึ่งครั้งและก็มีจังหวะเลี้ยงผ่านเพียงห้าครั้งเท่านั้นทำให้ได้คะแนนเพียง หกจุดแปด คะแนนในเกมนี้โดยหลังจากนี้โคเรซัปโปโรจะต้องออกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างทางด้านของวิเซลโกเบโดยจะลงเล่นกันในวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโดยหลังจากนี้เจ้าเช็คสุภสารชาติจะต้องบินกลับมาช่วยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมที่จะต้องพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองนัดในเกมเยือนเกาหลีใต้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาและเล่นในบ้านกับเกาหลีใต้ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ส่วนทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญาที่อยู่กับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ก็มีเกมเจลีกนัดที่สี่ของฤดูกาลเช่นเดียวกันในเกมที่อุระวะเรดไดมอนด์นั้นต้องออกไปเยือนโชนันเบมาเล่ที่มีผลงานใกล้เคียงกันด้วยการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งด้วยกันทั้งสองทีมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญานั้นที่มีสามนัดแรกจะไม่มีชื่อทั้งในตัวจริงและตัวสำรองของทีมเลยแต่ในเกมนัดที่สี่นี้เจ้าตัวกลับมีชื่อในมานะสำรองเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้แม้สุดท้ายจะยังไม่ถูกลงส่งลงสนามแต่ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีเมื่อกลับมามีชื่อในมานะสำรองอีกครั้งหนึ่งโดยในเกมนัดนี้นั้นเรียกว่าเป็นเกมสุดมันประจำสัปดาห์ของศึกเจลีกวันเลยก็ว่าได้โดยทั้งสองฝ่ายนั้นทำเกมบุกใส่กันแบบไม่มีใครยอมใครโดยเริ่มจากจังหวะของนาทีที่เก้าอุระวะได้ลูกฟรีคิกที่เปิดให้กับโยตาซาโตะหลุดกับดักล้ำหน้ามาโขกโล่งๆเกือบเสียบสามเหลี่ยมแต่ลูกมันสูงข้ามคานออกไปแบบน่าเสียดายก่อนที่นาทีที่สิบเอ็ดอุระวัตจะมาได้ประตูขึ้นนำศูนย์ประตูหนึ่งจากจังหวะที่นาโอกิไมดะหลุดมาในกรอบเขตโทษก็จะปาเข้ามาให้กับชิโซโคโรกิตั้งเท้าแปง่ายๆเข้าประตูไปแต่เจ้าบ้านอย่างโชนันเบมาเล่นั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจากจังหวะขึ้นเกมบุกเข้ามาและปาบอลฉลับหลุดไปถึงเสาไกลทางด้านของไนกิซุกิโอกะปาดกลับมาให้กับลูเคียนอเมดาที่ยืนอยู่หน้าประตูสกิดบอลเข้าประตูไปทำให้ทีมตามตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งได้สำเร็จในนาทีที่ยี่สิบสามหลังจากที่ตามตีเสมอได้เจ้าบ้านก็พยายามบุกมากขึ้นและกลายเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งจากจังหวะพลิกหลบแนวรับก่อนจะจ่ายยัดให้กับอากิโตะซูซูกิเปลี่ยนบอลเข้าประตูไปก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ก่อนที่จะกลับมาเล่นในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่สิบวินาทีเจ้าบ้านที่เดินหน้าเพรสซิ่งถึงหน้าบ้านอุระวะก่อนที่โยตะซาโตะโดนทางด้านของอากิโตะซูซูกิวิ่งไปปั๊มบอลจากเท้าก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะแต่งบอลและซัดเสียบเสาให้ทีมออกนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งและเกิดจะหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งจากจังหวะยิงไกลไปชนการของทางด้านของมาสกิอิเคดะแต่ทีมยูอุระวะนั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆไล่ตามกลับมาได้เร็วจากจังหวะเตะมุมที่เปิดเข้ามาแล้วบอลขลุกขลิกอยู่หน้าประตูก่อนจะเด้งมาเข้าทางทางด้านของยูสุเกะมัตสึโอะให้ทีมไล่มาเป็นสามประตูต่อสองก่อนที่ในทีที่หกสิบสี่อุระวะจะมาตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะที่เคนิวาโอะแทงจากกลางสนามให้กับนาโอกิไมดะเลี้ยงโยกไปมุมแคบก่อนที่จะซัดเสียบคาไปแบบเฉียบขาดทำให้เสมอกันที่สามประตูต่อสามแต่เจ้าบ้านโชนันเบอร์มาเร่ก็เดินหน้าบุกจนขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่ซาโตชิทานากะยิงไกลไปชนเสาก่อนบอลจะมาเข้าทางลูเคียนอาเมดา ที่ยืนอยู่หน้าประตูโล่งๆก่อนจะยิงเข้าไปให้ทีมนำสี่ประตูต่อสามหลังจากโดนนำอีกครั้งอุระวะเรดไดมอนด์ก็พยายามเดินหน้าบุกก่อนจะได้ประตูจากจังหวะสกัดบอลมาเข้าทางซาเมลกุสซาซันซัดไกลไปแฉบกองหลังบอลลอยเข้าประตูไปในทีที่ แปดสิบเอ็ด ก่อนที่จะจบไปที่สกอร์ สี่ประตูต่อสี่แบบสุดมันโดยหลังจากจบเกมนี้นั้นอุระวะเรดไดมอนด์ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางมี ห้า คะแนนโดยโชนันเบมาเล่นั้นอันดับดีกว่าจากลูกที่เสียโดยหลังจากนี้นั้นสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึกเจลีกในนัดที่ ห้า โดยจะเป็นเกมที่อุระวะเรดไดมอนด์นั้นทีมอันดับที่ สิบสอง ของตารางเปิดบ้านพบกับอาบิปาโฟกะทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่นักเตะไทยในศึกเจลีกสามในฤดูกาลนี้กันบ้างกับสองแข้งดาวรุ่งของทีมนาราคับอย่างเกติพงษ์อุดมกับแพทริกกุตาซันโดยในเกมในที่สี่ของศึกเจลีกสามของนาราคับเป็นเกมที่บุกไปเยือนโอมิยะอาดิดาทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนนเมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในเกมนี้นั้นแพทริกกุสตาซันได้ออกสตาร์ทเป็นเสียผู้เล่นตัวจริงของทีมเป็นครั้งแรกส่วนทางด้านของเกียรติพงษ์อุดมยังคงไม่มีชื่อในเกมนี้ยังต้องรอโอกาสต่อไปโดยในเกมนี้นั้นเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างโอมิยะอาดิดาเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากกองหลังดาวรุ่งอย่างลีออนอิจิฮาระในทีที่ ยี่สิบ ก่อนที่เจ้าบ้านจะมาได้ประตูตอกฝาโลงในทีที่ เจ็ดสิบเก้า ของเกมจากมิตสึกิฮามาดะช่วยให้เจ้าบ้านโอมิยะอาดิดาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ และยังเป็นการชนะ สาม นัดติดต่อกันมี เก้า คะแนนขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางแต่แข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัด ส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างนาราคับนั้นบุกมาพ่ายแพ้ไปในสองของฤดูกาลส่งผลให้นาราคับนั้นลงไปอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง มีเพียงแค่ สอง คะแนน และยังคงต้องตามหาชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ต่อไป โดยในเกมนี้นั้นแพทริกกุสตาฟสันมีโอกาสได้อยู่ในสนามทั้งหมด หกสิบเก้า นาที ก็จะโดนเปลี่ยนตัวออกไป โดยหลังจากนัดนี้นั้นนาราคับจะมีโปรแกรมในศึกเจลีกสาม ในเกมที่นาราคับทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับทางด้านของวานฮาเร่ฮาจิโอจิ ในทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางในวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาที่ทางฝั่งของอาเซียนกันบ้างสโมสรบาหลียูไนเต็ดต้นสังกัดของเอเลียสดอลเลาะที่มีเกมลงแข่งขันในศึกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลบุกไปเยือนทางด้านของ อาร์ เอ็น เอ็น เอส นูซันดาราทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาในเกมนี้นั้นเอเลียสดอลเลาะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมโดยเกมนี้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่ออกนำไปก่อนจากทางด้านของเจฟเฟอร์สันอัสซีดในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ของเกมก่อนที่เจ้าบ้านนั้นจะมาตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วในนาทีที่ หกสิบสี่ ทำให้จบเกมเสมอกลับไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้บาหลีเก็บเพิ่มไปได้เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ สาม ของตารางมีเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนหลังผ่านไป ยี่สิบเก้า นัด โดยในเกมนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะทำศึกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกในเกมที่บาหลียูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเปอร์ซิจา จาการ์ตาทีมอันดับที่ สิบ ของตารางในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย โดยหลังจากนี้นั้นเอเลียสดอลลอจะต้องบินกลับมาช่วยทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมที่จะต้องพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองนัด ในเกมเยือนเกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา และเล่นในบ้านกับเกาหลีใต้ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ข้ามฝั่งมาที่ยุโรปกันบ้างเริ่มจากในศึกจูเบแลโปลีของเบลเยียม โดยเจ้าแบงค์สุนัขเหมือนตาตัวรุกจากสโมสรเอชลูเวนที่ลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลปกติ ในเกมทีมเอชลูเวนนั้นเปิดบ้านพบกับเควีเมเชเลนทีมอันดับที่ หก ของตารางคะแนน โดยในเกมนี้นั้นเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา มีชื่อในซูมานาสำรองของทีมอย่างต่อเนื่อง โดยในเกมนัดนี้เจ้าบ้านอย่างเอชลูเวนนอกจากจะต้องชนะในเกมนัดนี้แล้ว ยังต้องลุ้นให้สปอร์ติ้งเชอร์ลัวหรือไม่ก็เวสโลมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้น ถึงจะรอดตกชั้นทันทีโดยในเกมนัดนี้นั้นแม้ทีมจะพยายามเดินหน้าบุกแต่ก็ยังไม่ดีพอทำให้ครึ่งแรกนั้นจบลงด้วยสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์หลังจากเริ่มครึ่งหลังมากลายเป็นทีมเยือนที่มีโอกาสขึ้นนำจากทางด้านของร็อบชอฟและอิสราซิมานีแต่ก็ยังไม่ผ่านมือทางด้านของโทบี้เลเซนก่อนที่ในนาทีที่ หกสิบแปด ของเกมโค้ชออก้ากาเซียจะตัดสินใจส่งเจ้าแบงค์สุนัขเหมือนตาลงไปเล่นก่อนที่ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด จะส่งทางด้านของนาชอนเอนซิงกิลงมาอีกคนเป็นการเดินหน้าใส่เกมรุกอย่างเต็มตัวของทางด้านของ โอ เอช ลูเวนที่ต้องการ สาม คะแนนอย่างมาก เกมดำเนินมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บสถานการณ์เหมือนทีมจะไม่สามารถคว้าสามคะแนนสำคัญได้แล้ว แต่เป็นทางด้านของซีเว่ชไลเวอร์จ่ายบอลให้กับนาชอนเอนซิงกิลากเข้ากรอบเขตโทษแล้วซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าเสาไกลเสียบมุมเข้าไปแบบสวยงามในทีที่ เก้าสิบบวกสาม คว้าสามคะแนนสำคัญในเกมนี้ได้สำเร็จโดยเจ้าแบงค์นั้นวันนี้นั้นมีโอกาสยิงไปทั้งหมด สอง ครั้ง ยิงข้ามคานไปลูกหนึ่ง แล้วก็มีลูกโหม่งจ่อๆแต่น่าเสียดายที่โหม่งบอลเบาไปติดเซฟทางด้านของผู้รักษาประตูไปแบบน่าเสียดายทำให้เจ้าแบงค์นั้นอดเป็นพระเอกในเกมนี้ไปเลย โดยทางฝั่งของ เอช ลูเวนนั้น ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน ขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง รอตกชั้นในฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกต่อไปซึ่งโปรแกรมในนัดแรกในรอบเพลย์ออฟของลูเวนนั้น จะเจอกับเควีเมเชเรนอีกครั้งหนึ่ง ในคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย โดยหลังจากนี้นั้นเจ้าแบ็กสุพนัทเหมือนตา จะต้องบินกลับมาช่วยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในเกมที่จะต้องพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองนัดในเกมเยือนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกาและเล่นในบ้านกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย ส่วนทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กสโมสรโอบีโอเรนเซ่ต้นสังกัดของลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันได้ลงเล่นในบ้านในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลรับศึกหนักต้อนรับการมาเยือนของยักษ์ใหญ่อย่างโคเปนเฮเกนทีมอันดับที่สองของตารางในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยลูกโซ่ออสตาเป็นเสร็จผู้เล่นตัวจริง สาม นัดติดต่อกัน และได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเหมือนเดิม ซึ่งเกมนี้ลูกโซ่ได้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มอีกหนึ่งเกม โดยเกมนี้ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเป็นเจ้าบ้านที่ดูมีลุ้นจะได้ประตูขึ้นนำก่อน แต่กลายเป็นทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสาม จากทางด้านของแมตต์นัทเมสเซน โดยหลังจากนั้นเจ้าบ้านก็พยายามบุกทวงประตูคืน แต่ก็บุกไม่ขึ้น และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาเริ่มครึ่งหลังเกมนั้นเริ่มดีขึ้นเมื่อเจ้าบ้านได้เดินหน้าบุกมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถจบสกอร์ได้ดีพอ ทำให้สุดท้ายทีมเยือนไม่ได้ประตูหนีเป็นศูนย์ประตูต่อสอง จากทางด้านของอันเดรสคอร์เนลิอุส ตัวสำรองในช่วงท้ายเกม แม้เจ้าบ้านจะพยายามบุกทวงประตูอย่างหนัก แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยิงไล่ขึ้นมาได้ จบเกม ทางด้านของโอบีโอเรนเซ่พ่ายให้กับทางด้านของโคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสอง และโอบีโอเรนเซ่นั้นพลาดคว้าสามคะแนนสำคัญ และมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้น จบที่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง และต้องไปเพย์ออฟเพื่อหนีตกชั้นกันต่อหลังจากนี้ โดยหลังจากนี้นั้นนิโคลัสมิเคลสันจะต้องบินกลับมาช่วยทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมที่จะต้องพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองนัด ในเกมเยือนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา และเล่นในบ้านเจอกับเกาหลีใต้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของนักเตะสายเลือดไทยที่ไปค้าแข้งยังต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาเหล่านี้นั้นจะมีผลงานไปอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์บอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ